นี้ก็จะนำสูตรชิปมะขวิดนะครับ
I know you're waiting till the morning comes my back.
สวยสวยสวย
I just wanna
เทคนิคการใช้เม็ดโฟมนะฮะนี่ฝีมือ
free tonight.
ฝีมือลูกชายครับนี่นี่ครับแต้มสองเม็ดโฟมนะครับเนี่ย
So many times wanna
เม็ดโฟม
do I break your heart?
เรื่อยๆนะครับ
ตัวหนึ่งชื่อด้วย
ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่องตกมันฟิชชิ่งนะครับ วันนี้ก็อยู่กับน้าต้อยเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็พามาตกปลาที่คลองส่งน้ำสุวรรณภูมิอีกเช่นเคยครับผม สำหรับเหยื่อในวันนี้ก็ เป็นเหยื่อสูตรชิป มะขวิดนะครับ ไปรับชมวิธี ผ่าหัวชีพมะขวิดและวิธีผสมเหยื่อกันได้เลยครับผม มาดูส่วนผสมกันนะครับ สูตรผ่า ชิปมะขวิด มีส่วนผสมอะไรบ้าง ก็จะมี ลำ ร่อนละเอียดหนึ่งกิโลนะครับ บัตเตอร์เค้กนะครับ เราจะได้แค่ครึ่งถุงนะครับ ปังนมเนยครีมหนึ่งถุงนะครับ มะพร้าวคั่ว หอมนะครับ ได้ หนึ่งกำมือนะครับ แล้วก็มีชีสมะขวิดครับ หนึ่งกำมือนะครับ ใครยังไม่ได้รับชมสูตรหมักชีสมะขวิดนะครับ ผมจะแปะไว้ที่ ตรงคอมเมนต์นะครับลิงก์สีฟ้านะครับจิ้มเข้าไปดูได้เลยครับ เคย ทำทำคลิปให้ดูแล้วนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับ ใส่ลำลงไปก่อนนะครับหนึ่งกิโลครับ อ๋อครับ ปังนมเนยครีมนะครับ หนึ่งถุงครับ บัตเตอร์เค้ก ครึ่งถุงเลย มะพร้าวคั่ว หนึ่งกำมือนะ แล้วก็ชิปนะครับหนึ่งกำมือครับ ส่วนผสมทั้งหมดผมจะไปปั่นเครื่องนะครับผม ครับ นำส่วนผสมทั้งหมดลงเครื่องครับ ปั่นครับ แล้วเดี๋ยวเราสองผม พร้อมลบครับ ก็ได้รับชมสูตรยาชิมะขวิด กันไปแล้วนะครับผม วันนี้ก็ จะมาลงหน้าดินสี่คันเช่นเคยนะครับ จุดที่ตกนะครับ อยู่ ฝั่งประตู คลองคลองแปดนะครับผม ก็อยู่ข้างๆประตูคลองแปดนะครับ วันนี้ลมแรงมากครับผม ดูคลื่นในน้ำครับ ลมสุดยอดนะครับวันนี้ ก็วันนี้ก็จะนำสูตรชิคเป็ดนะครับ ที่ได้รับชมไปแล้วนะครับมา เทสมาตกให้นะนะดูนะครับ ขอที่ใช้นะครับคือ ขอชินุนะครับ ค่ายตองแปดนะครับ เบอร์ ศูนย์จุดห้า นะครับ เม็ดโฟมก็จะเป็น เบอร์หนึ่งครับเม็ดเล็กๆนะครับ อ่าพี่เลยลูก สามารถเพิ่มลำได้นะครับ ได้ห้าขีดนะครับลำอ่ะ ก็ผสมน้ำที่หมายนะครับค่อยๆเติม เอาก่อน เติมไม่พออีก ให้เป็นได้ เอาก่อน บีบดูนะ อันนี้ยังยุ่ยไปนะครับ การเติมน้ำอีกลูก ค่อยๆเติมน้ำนะครับผม อีกนิดนึง โอ้ยน้อยไปนิดนึง โอ้เยอะไป บีบดูนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ
เต็มขาเลย
นิ่มๆครับ
เออเต็มขาเลย
ส่วนตะกร้อก็ เป็นเช่นเดิมนะครับ เป็นตะกร้อตายติดลูกหมุนนะครับ พี อี ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ อยู่ที่ ยี่สิบ ปอนด์นะครับ ยี่สิบ แอล บี แล้วก็ตะขอ ศูนย์จุดห้า นะครับ จินุครับ ลงบนล่างครับ เม็ดโฟมนะครับเบอร์หนึ่งครับ ก่อนอื่นแล้วก็เกี่ยวเม็ดโฟมไปก่อนนะครับ
วันนี้มีแค่ตะขอเดียว ทำไม
วิธีเกี่ยวเม็ดโฟมนะฮะ เกี่ยวให้ทะลุ ตะขอแบบนี้เลยนะครับ วิธีปั้นเหยื่อนะฮะ ให้หยิบเหยื่อขึ้นมาปั้นเป็นอย่างนี้นะฮะ แล้วเอาตะกร้อ ระหว่างสองตะขอนะฮะทาบลงไปฮะ หมุนอยู่ด้านบนนะฮะ แล้วก็กดลงไป ให้เราหมุนออกข้างนอก ลงมาแล้วก็ บีบครับ ย้ำ สามทีนะครับ ปั้นให้เป็นลูกมะนาวนะฮะ จะได้ประมาณนี้
แค่ลูกมะนาว
แล้วก็เหน็บครับ เหน็บก็คือเอาด้านที่
มะนาว
มีเงี้ยงนะครับปักเข้าไปครับ ปักเข้าไปครับ เนี่ย ก็ สำหรับท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมไว้ครับก็กดไลค์ให้กับช่องน้าต้อยด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับ ก็ไปรับชมตกปลาเลยครับ เยี่ยม แต้มแรกครับ เป็นได้ไปเกมเลยครับนี่เม็ดโฟมครับ อ๋อ เอาเลยนะ สวยสวยสวย แต้มสองครับไซส์สวยเลยครับแต้มสองเม็ดโฟมนะครับเนี่ย
ตัวใหญ่หน่อย
นะฮะ
มากเลยอ่ะ
เม็ดโฟมตำปากนะครับ เค็มครับแต้มสาม เม็ดโฟมครับเม็ดโฟม ปากครับเม็ดโฟมครับ ปั้นเหยียบไม่ทันแล้วก็เหนื่อยแล้ว กินต้นเปลี่ยน เสนะนะเม็ดโฟมครับ มีขยะด้วย ได้ปลาเค็ม เรื่อยๆนะครับเม็ดโฟม
ขอจับหน่อยได้ไหมตัวเล็กอ่ะ
แรกครับครั้งแรก แรก ได้ไม่ต้องวัด
ไม่ปลา
ขยะมาเยอะนะครับไซส์
เพราะไม่อยากเลย
โฟม แรกแรก ได้ดี นี่ครับ
เดี๋ยวใส่
เรื่อยๆนะครับ อันนี้
แต้มที่เท่าไหร่ แต้มที่เจ็ด
แต้มที่เท่าไหร่จำไม่ได้แล้วนะครับ
เจ็ดเจ็ด
เม็ดโฟมครับ เต็มปาก กินเรื่อยๆนะครับนั่นนะ ลมมันแรงนะครับวันนี้ พัดคันเป๋หลายรอบนะครับ นี่ครับ เทคนิคการใช้เม็ดโฟมนะฮะนี่ฝีมือ ฝีมือลูกชายครับนี่
ได้ดึง
ใช้ใช้สวยนะครับใช้ เอ๊ะ
ติ้วติ้วติ้วเลย
เม็ดโฟมนะครับเต็มปากครับ
ขี้ด้วย
อะไรขี้
โดนเดี๋ยวขี้ด้วย
<laughs> นี่ฮะเม็ดโฟมนะฮะ
ปลา นี่มีปลากำลังขี้
ก็มาชมยอดของเราวันนี้กันนะครับ นี่ครับนะ ใส่ ใส่ปลาเค็มนะครับ อ๋อผมมาถึงหมายสิบโมงตกเย็น สามโมงเย็นนะครับ นี่ครับแต้มก็ประมาณนี้ครับ ก็เรามาถึงท้ายของคลิปกันแล้วนะครับผม พี่ๆนานาที่เข้ามารับชมใหม่นะครับถ้าชอบใจคลิปแนวๆนี้นะครับกดไลค์ให้ กับกับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจกับช่องด้วยนะครับ ก็ วันนี้ก็ปลากินช่วงบ่ายๆจะห่างๆนะครับช่วงเช้าก็จัดหน่อยครับผม หลังบ่าย สอง ถึงบ่ายสามมันก็จะเงียบๆนะครับเป็นตะเพียนเข้าซะส่วนใหญ่นะครับ ปลานิลออกนะครับ วันนี้ก็คลื่นลมแรงนะครับ มองอาการไปคันยากนะครับ นานาที่มาตกก็ แนะนำนะครับใช้เวทอ่อนๆหน่อยนะครับเช่นแปดขีดสิบห้านะครับ หกขีด สิบสองอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็จะเห็นง่ายหน่อยนะครับ ลมมันแรงครับผมสังเกตปลายคันยากนะ ก็เวลาหมดหมดเวลาลากันไปก่อนครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ